ครับใครที่ขับมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับแล้วก็อยากจะเช็คราคาประกันมอเตอร์ไซค์ของตัวเองนะจริงๆแล้วเนี่ยประกันมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีชั้นชั้นหนึ่งนะครับสองบวกสามบวกแล้วก็ชั้นสามเหมือนของรถยนต์เลยนะแต่ว่าถ้าต้องการจะเช็คราคาประกันมอเตอร์ไซค์ชั้นหนึ่งนะครับที่สามารถผ่อนได้ด้วยนะผมก็มีวิธีการเช็คมาให้นะครับมาที่นี่ได้เลยนะอย่างแรกมาที่เว็บ เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม นะครับแบบนี้นะ เข้ามาแล้วนะครับก็เลื่อนลงมาดูตรงนี้นะครับนี่ประกันมอเตอร์ไซค์นะครับผ่อนได้นะครับตรงนี้นะครับเราเลือกเข้าไปเลยนะ เขาก็จะเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับแบบนี้ พอเขาเปิดเข้ามาแบบนี้แล้วนะครับก็ให้เรากดรับทราบไปนะครับอันนี้ก็สามารถอ่านได้นะแล้วก็กดเช็คราคาไปนะครับแบบนี้นะเขาจะทำการเตรียมระบบนะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยที่ผมบอกว่าผมเช็คให้ไม่ได้เพราะลูกค้าต้องเช็คเองเพราะว่ามันจะมีข้อมูลส่วนตัวบางอย่างด้วยนะครับเช่น รถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้ออะไรสมมุติว่าผมเป็นเอ่อ Honda พี ซี เอ็กซ์ แล้วกันนะ พี ซี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ปีที่ผลิตก็คือเป็นปีนี้เลยนะ เป็นหนึ่งร้อยหกสิบนะครับแบบนี้นะถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่าเพิ่งซื้อมาใหม่นะเราก็เลือกเลขไมล์ของเราตามเลขไมล์จริงของเราไปได้เลยนะครับเนี่ยไม่เกิน สองพัน กิโลอะไรประมาณนี้นะครับใช้รถเมื่อไหร่นะครับก็คือขับไปทำงานนะครับประมาณนั้นมีการเคลมไหมหกล้มไหมมีชนไหมอะไรเงี้ยนะครับในสามปีที่ผ่านมานะครับผมก็บอกว่าไม่มีเลยนะครับคันนี้อยู่ระหว่างผ่อนไฟแนนซ์ใช่ไหมนะครับใครที่ซื้อสดก็บอกว่าไม่ใช่นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครบอกว่าผ่อนอยู่นะครับก็บอกว่าใช่ไปนะครับแบบนี้เขาจะถามสถานะด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าผมติ๊กไปแล้วถามไปด้วยนะครับบางทีลูกค้าก็จะงงเอ๊ะทำไมต้องถามว่าสมรสหรือโสดครับประมาณนี้นะก็บอกว่าเป็นชายโสดไปนะครับตอบไปตามสถานะของเรานะแล้วก็ตอบวันเดือนปีเกิดของเราไปนะครับ แบบนี้ อ่ะแบบนี้นะครับสมมุติว่าผมตอบของผมไปแล้วนะครับ ข้อมูลพวกนี้เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดนะครับว่าเบี้ยประกันของเรานะครับจะราคาเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับอ่ะผมก็กดต่อไปนะครับเขาก็ถามว่ามีบัตรใบขับขี่ไปแล้วกี่ปีนะครับผมบอกว่ามากกว่าหกปีแล้วนะครับปัจจุบันเราก็ใส่เลขที่ของเอ่อ รหัสไปรษณีย์ที่อยู่ของเราไปได้เลยนะ อ่ะแบบนี้นะครับแล้วก็กดต่อไปนะครับอ่ารู้ไหมกรมธรรม์ปัจจุบันได้รับส่วนลดเท่าไหร่นะครับซึ่งปกติแล้วลูกค้าหลายๆท่านที่มาถามคือไม่รู้เลยนะครับ ก็ติ๊กไปเป็นไม่ทราบนะครับแล้วก็ถามว่าอยากให้กรมธรรม์เนี่ยคุ้มครองเริ่มวันไหนนะครับถ้าเรามีวันที่อยากจะเริ่มอยู่แล้วหรือว่าเว้นวันนี้พรุ่งนี้นะครับหรือว่าไม่แน่ใจก็เลือกได้เลยนะครับแบบนี้นะอ่ะจากนั้นก็กดดูราคาได้เลยนะครับเขาก็จะไปทำการคำนวณมาให้นะครับว่าราคาเนี่ยประกันของเราเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็สามารถกำหนดดูได้นะครับว่าจะจ่ายเป็นรายปีหรือว่าจะจ่ายเป็นรายเดือนนะครับอ่ะถ้าสมมุติว่าจ่ายเป็นรายเดือนนะครับก็คือตรงนี้สามารถผ่อนชำระได้สิบเดือนเลยนะอ่ะผมเลือกเป็นรายปีไปนะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับอันนี้เนี่ยเขาจะบอกเลยนะครับว่าประกันรถยนต์หรือว่าประกันมอเตอร์ไซค์ของเรานะ เป็นประกันสองบวกนะครับซ่อมอู่ในเครือนะครับทุนประกันอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน นะครับแล้วก็มีค่าเสียหายส่วนแรกนะครับคืออะไรค่าเสียหายส่วนแรก เขาจะมีตรงนี้นะครับถามได้นะเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วคุณเป็นฝ่ายผิดนะครับหรือไม่มีคู่กรณีเป็นฝ่ายผิดในกรณีใดบ้างนะครับถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะก็คือฝนตกเบรกไม่ทันชนท้ายคันหน้านะครับหรือว่าไปเฉี่ยวกระจกอะไรพวกนี้เราก็เป็นฝ่ายผิดนะครับ แล้วก็ไม่มีคู่กรณีนะครับล้มเองไม่มีคู่กรณีเนี่ยก็คือมีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ เราต้องจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกก่อนนะครับ สองพัน บาทถึงจะซ่อมรถเรานะแต่ว่าถ้าเสียหายน้อย ซ่อมพันเดียวเราก็ไม่ต้องจ่ายแล้วเราก็ซ่อมเองนะครับอ่ะอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับอีกอันนึงก็คือถ้าสมมุติว่าคุณเป็นฝ่ายถูกเนี่ยไม่ต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็เหมาะกับเหมาะกับเรานะครับนี่ก็กดเข้าใจแล้วหรือว่ากดปิดไปได้นะอ่ะโอเคอ้าวแล้วบอกว่าเฮ้ย แล้วถ้าสมมุติว่าเขาจะซ่อมรถคนอื่นเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็คือเขาจะบอกว่าทรัพย์สินบุคคลภายนอกเนี่ยซ่อมอยู่ที่ หกแสน นะครับมอเตอร์ไซค์ไปชนท้าย ไฟแตกนะครับก็คือเราซ่อมเขาเอ่อซ่อมคู่กรณีที่ หกแสน นะครับซ่อมเราอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน นะครับนี่ประมาณนี้ทุนสูงสุดอยู่ เก้าหมื่นหกพัน ก็คือตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับถ้าใครบอกว่าโหอยากเห็นเอ่อประกันชั้นหนึ่ง สองบวกแล้วก็สามบวกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเราก็มาเลือกได้นะเขาก็จะบอกว่าถ้าเป็นประกันชั้นหนึ่งเนี่ยทุนประกัน เก้าหมื่นหกพัน นะครับราคาเนี่ยจะบวกเพิ่มไปอีกสามร้อยยี่สิบสามบาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นชั้นสามเนี่ยราคามันจะลดลงอีกนะถ้าเป็นชั้นสองหรือว่าชั้นสามธรรมดาเนี่ยราคาก็จะลดลงอ่ะในกรณีนี้เราอยากทำชั้นหนึ่งเนาะเราก็คลิกไปเลยครับชั้นหนึ่งเขาจะแสดงเบี้ยรายปีมานะราคารายปีหรือว่าจ่ายครั้งเดียวเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสิบห้า บาทนะแต่ว่าถ้าใครบอกโอ้โหแพงไปอ่ะยังอยากจะจ่ายน้อยหน่อยนะครับก็คือจ่ายเป็นรายเดือนได้นะสิบเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสี่ บาทเท่านั้นเองนะครับตรงนี้เลยนะ อ่าตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราแบบเฮ้ยโอเคแล้วนะครับเนี่ยเราสามารถมาดูรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมได้อีกนะครับเนี่ยคุ้มครองความเสียหายบัตรทรัพย์สินเท่าไหร่ รายละเอียดแผนประกันเพิ่มเติมนะครับเขาก็จะมีบอกว่าอยากซ่อมที่ไหนซ่อมอู่นะครับซ่อมศูนย์ ซ่อมศูนย์เพิ่มเก้าสิบเอ็ดบาทโอ้โห ซ่อมศูนย์แล้วกันแหมประมาณนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็เลือกได้นะเช่นเออถ้าคุณเป็นฝ่ายผิดยินดีจะรับผิดชอบเองแค่ไหนนะครับตรงนี้ก็คือถ้าเป็นชั้นหนึ่งนะครับเราดูดีๆนะค่าเสียหายส่วนแรกเนี่ยตอนนี้ สองหมื่น นะครับแต่ว่าถ้าสมมติบอกว่าโอ้โหพี่แพง สองหมื่น ชนที จ่าย สองหมื่น แพงไปนะครับเราก็มาบอกว่าเอ๊ะอยากจะจ่ายแค่ ห้าพัน ได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะมีบวกเพิ่มมาให้นะครับตรงนี้เราก็สามารถเลือกไปได้นะครับ ค่าเสียหายส่วนแรกดียังไงอะไรเงี้ยนะครับใครเป็นคนขับนะครับอันนี้ก็คือแผนความคุ้มครองต่างๆนะเพิ่มประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลได้ตรงนี้คือเราสามารถเลือกได้เลยค่ารักษาพยาบาลเราก็เลือกได้นะ และถ้าสมมุติว่าเราโอเคแล้วนะครับอยากได้พรบด้วยเราก็กดเอาพรบไปด้วยนะครับเนี่ยเขาก็จะบวกราคามาให้นะครับแล้วพอได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็ถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อเลยนะเราก็บอกว่า ไปต่อได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรายังบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวตัดสินใจก่อนหรือว่าอยากให้คนติดต่อเข้ามาคุยด้วยนะครับ ก็กดให้เราติดต่อกลับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมบอกว่าต่อได้เลยนะครับ เขาก็จะบอกว่าโอ้เนี่ยนะครับ ถ้าพี่ต้องการให้จะทำต่อเลยนะ ก็จะมีขั้นตอนของการอะไรบ้างนี่ใส่อีเมล ใส่เบอร์โทร ใส่เลขทะเบียนนะครับ เลขที่ตัวถังนะ แจ้งชื่อไฟแนนซ์นะครับ เจ้าของรถชื่ออะไร คนขับขี่หลักชื่ออะไรที่อยู่นะครับ ความคุ้มครองแล้วก็ต้องการให้เริ่มเมื่อไหร่นะครับ ตรงนี้ได้เลยนะ ทั้งนี้เนี่ยเรายังสามารถเปลี่ยนเป็นรายเดือนได้นะครับ รายปีได้แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะ แล้วก็สามารถกรอกข้อมูลไปต่อได้เลยนะครับ ที่ผมบอกว่าประกันมอเตอร์ไซค์เนี่ยพี่ต้องกรอกข้อมูลเองนะครับ ก็มันต้องกรอกแบบนี้แหละครับ <laughs> เลย เลยจะไม่สามารถกำหนดได้นะครับ ว่ามันราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะปรับตามรุ่นปีรถอายุอะไรพวกนี้ของเราไปด้วยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะใครที่แบบว่าอยากจะเช็คราคาประกันมอเตอร์ไซค์ของตัวเองนะครับ มาที่เว็บ เจ็ดสองสี่ ทีม ก็ได้นะครับ หรือว่าจะทักเป็น ไลน์ แอดตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ ประกันมอเตอร์ไซค์ผ่อนได้นะ เลือกได้เลยนะครับ หรือใครแบบเอ้ยอยากได้สองบวกสามบวกก็ทำเป็นประกันสามบวกนะครับ ปีละ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ก็สามารถกดดูตรงนี้หรือว่าทักทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็เดินทางระมัดระวังกันนะครับ สวัสดีครับ